อ่ะ ไปอัปเดตหน่อยไปฮ่องกง
ค่ะ
สรุปไปฮันนีมูนหรือไปขอลูก
ไปเขาค่ะ
ทำไมอ่ะ
เดินเยอะมากค่ะ
เงินเยอะเงินเยอะ
อ่า
จริงๆก็คือไปมูแหละค่ะไปไหว้อะไรเงี้ยแล้วก็หนูไปเหมือนแบบว่าปีชงอะไรเงี้ยแล้วก็ผ่านไปครึ่งปีแล้วยังไม่ได้ไปไหว้สักทีก็เลยได้โอกาสไป
อืม จริงมีแอบไปขอลูกไหมคะหลายคนบอกว่าหรือเปล่า
อ่า
ไม่ค่ะไม่ได้ไปขอลูกเลย
อ๋อ
เอา
อ้าว
เอาไปด้วยกันหรือเปล่า
อ่ะยังไงอ่ะ
หรือว่าพีทขอลูกไว้หรือ
ไม่ ไม่เราอาจจะแบบไปไหว้พระที่ดังเรื่องความรักอะไรเงี้ยให้ความรักราบรื่นอะไร
อ๋อ
แต่หนูไปขอตังค์อย่างเดียวเลยนะ
อ๋อไม่มีน้องรีพระเบกลับมานะ
อะไรนะคะ
น้องรีพระเบไม่กลับมา
ไม่มีค่ะ ไม่มี
จริงๆไปขออะไรกันบ้างครับ
จริงๆเริ่มต้นนะครับ plan ก็คืออยากจะไหว้พระหลังจากแต่งงานก็คือเป็นมันเหมือนกับอีเวนต์ใหญ่ในชีวิตเนาะทีเนี้ยตอนไปตอนแรกก็ว่าจะไปสองคนครับไปไปมาๆก็
มีก็ต้องขวางต้อง
เออ
พี่ต่ออะไรครับ
โอเคครับก็ไปไปมาๆก็เลยอยากพาทีมงานที่ช่วยงานแต่งอ่ะแบบพี่ๆน้องๆเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยพาไปด้วยกันมันก็เลยกลายเป็นกลุ่มใหญ่ก่อน ก็ไปประมาณ8
อืม
คนแต่ว่าจริงๆก็คือไปไหว้พระขอพรนี่แหละครับแต่ว่าหลักๆของน้องไปก็น่าจะเป็นเรื่องงาน
อืม
<laughs> เรื่องเงินครับ
ใช่ค่ะ
อย่างของแก้มบุ๋มตั้งเป้าไว้เท่าไหร่ที่ขอไว้
จริงๆอ่ะทุกครั้งเลยที่ไปอ่ะชอบไม่มีสติ ชอบแบบพอไปถึงแล้วก็แบบมองปุ๊บแล้วก็ขออะไรไปเรื่อยไปเปื่อยก็เลยยังรู้สึกว่ายังใจยังต้องไปขอใหม่
เดี๋ยวกลับไปใหม่
เดี๋ยวกลับไปใหม่
ไม่ใช่กลับไปใหม่รอบบินไปใหม่นะครับคือวันนั้นอะไปวัดวันรุ่งขึ้นมาเขาก็มานึกได้ว่าเมื่อวานขอพรไม่ครบขอกลับไปวัด
เอาลืม
ก็เลยไปใหม่
เดิม
เอาเหรอ
เลย
<laughs> ไปวันรุ่งขึ้น
คืออยากไปใหม่แต่มันไปไม่ได้ไงคะ
อ่าอ่าอ่า
นั่นแหละ
การขอพร EP 2นี่เหรอ
ใช่ว่าแบบเดี๋ยวเข้าไปขอใหม่น่าจะขอยังแบบไม่ตรงยังไม่
ที่เดิมใช่ครับ
อ๋อก็คือ
ชัดเจน
ขาดอีกกี่ข้อยังขาดอีกกี่ข้อ
ขอไม่ครบข้อวันรุ่งขึ้นก็เลยไปใหม่
ว่าจะไปใหม่แต่ยังไม่ได้ไปค่ะเพราะเขาจะไปที่อื่นต่อก่อน
อ่า
ขาดเยอะไหมคะพี่
อ่า
ก็นิดนึงค่ะแบบไม่โชว์โชว์โชว์เลย
อ่า อ่าพอมันขาดไปเยอะนี่ตัวเลขมันสะเทือนมาที่เราตั้งเป้าไว้
หนูว่าเขาน่า องค์น่าจะฟังหนูไม่รู้เรื่อง
เออ
อ๋อ
น่าจะขอแบบสลวน
อาจจะรีบขอรีบขอ
ขอแบบงงๆเหมือนแบบรีบไงลนว่าแบบคนมาเยอะแล้วก็แบบเป็นห่วงว่าเขาจะไหว้ครบไหมอะไรเงี้ยเป็นห่วงคนอื่นอยู่อะไรเงี้ย
อื ม อืมพอกลับมาพี่พีชก็เลยเต็มที่กับการขายของเลย
ใช่ไหมคะ
อ่า
นิดนึงครับนิดนึง
พี่อยากเขินนะคะอดสู้ สู้หน่อยแล้ว
ไม่ก็จริงๆคือผมว่าหลังจากที่เราแต่งงานกันนะครับ มันก็มีหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นนะตั้งแต่ว่าเราจะย้ายเข้าบ้านวันไหนอะไรอย่างเงี้ยครับจนสุดท้ายได้ย้ายเข้าบ้านแล้วผมว่า มันก็เป็นประสบการณ์ใหม่การอยู่ด้วยกันจริงๆและตอนนี้ครับ
อืม
แต่ก็มีความสุขในทุกวันนะครับ
เป็นยังไงบ้างพออยู่ด้วยกันแบบเต็มเต็ม
ผมว่ามันมีความสุขมากกว่าที่คิดคือมันสนุกมากกว่าที่คิดเพราะว่า ในความรู้สึกผมนะคือหลายๆคนขู่ว่าเหมือนแบบเนี่ยการเข้ามาอยู่ด้วยกันไม่เหมือนการคบกันเป็นแฟนนะการที่ต้องอยู่ด้วยกัน24ชั่วโมงเนี่ยเดี๋ยวมันก็ต้องมีอะไรกระทบกระทั่งกันบ้างแต่ว่าพอเอาเข้าจริงผมว่ามันเฮฮาดีเพราะว่าด้วยตัวน้องเขาเป็นสีสันอยู่แล้วอ่ะในความรู้สึกผมนะแล้วก็ลุ้นว่าในหนึ่งวันเนี่ยกลับไปตอนเย็นหลังจากเลิกงานเนี่ยวันนี้จะต้องทำอะไรเพราะเขาจะไม่ plan ก่อนแต่เราก็มีกิจกรรมทำ วันอะไรอย่างเงี้ย
มันน่าตื่นเต้นทุกวันเหรอคะพี่พีทมันน่าตื่นเต้นทุกวัน
จริงๆมันเป็นอย่าง มันมีกิจกรรมอะไรที่น่าตื่นเต้นเหรอครับพี่พีท
<laughs> ไม่ก็คือจริงๆอ่ะตั้งแต่ผมเข้าใจว่าตั้งแต่แต่งงานย้ายบ้านเข้ามาอยู่ด้วยกันเนี่ยก็ทำงานแทบทุกวันเลยครับ แล้วถึงวันไหนไม่มีงานเนี่ยเราก็จะมีอะไรทำกระจุกกระจิกกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอย่างแก้มบุ๋มมีอะไรทำให้พี่พีทก็ตื่นเต้นครับ
เรื่อย
หนูใช้ชีวิตปกติแค่ย้ายจากสุขาสามไปสายสามแค่นั้นค่ะ
เขาบอก
เช่น ย้ายคนไปย้ายแบบเอาทีมไปหรือว่าเอาของไปแล้วก็แบบไปเล่นวุ่นวายอยู่ในบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็
อ่า
ออกไปซื้อข้าวซื้อของกลับมาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็สนุกของเขาเองอ่ะ
อ่า อ่า
ก็มีแค่ถาม
ๆเออ
ขอเอง
ว่าแบบเหงาไหมแบบไม่หนูไม่อยู่แต่หนูกลับบ้านเนี่ยเหงาไหมอะไรอย่างเงี้ย
เหงา
ถ้าถามใน part หน้าที่ภรรยาเราปฏิบัติหน้าที่ยังไงบ้าง
หน้าที่ภรรยาไม่ได้ทำอะไรเลย
อ้าว
หลับเขาตื่นไปทำงานก็ไป
อ่า
ก็เขาบอกเขาจะตื่นไปเที่ยงแต่สุดท้ายเขาตื่น8 โมงเช้าหนูก็หลับ
อ่า
มี
มีทำอาหารเช้ามาเตรียมอาหารให้ไหมหรือว่า
ไม่ตื่นมาส่งอะไรเงี้ยค่ะตื่นมาส่ง
เรามีพี่เลี้ยงไปพี่เลี้ยงจัดการให้เสร็จสรรพแล้ว
ไม่มี
อ่า
อ่าใช่ใช่ครับ
พ่อกับแม่พี่พีฟังต้องภูมิใจแน่ๆเลย
เรามีแบบอะไรแบบมัดใจไหมเออแบบเออ
เสน่ห์ไปจังหวะการหยิบตะหลิวล้างกระทะทอดไข่ดาว
ไม่ได้ไปจังหวะอะไรอย่างเงี้ย
มีวันหนึ่งเขาตื่นมาส่งเขาตื่นมาส่งผม
ณตอน
ตื่นมาส่งวันหนึ่ง
วันหนึ่งนะ วันหนึ่ง
จำได้ขึ้นใจ
เซอร์ไพรส์ไหมคะพี่พี
ยังไงบ้างวัน moment นั้นเป็นไงพี่พีท
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มากเป็นครั้งแรกในชีวิตคือเรากำลังจะออก
ครั้งแรกในชีวิต
ในชีวิต
ครั้งแรกในชีวิต
<laughs> คือเราอะกำลังจะออกแล้วเราบอกเขาแล้วว่าจะไปแล้วนะเขาก็นอนอยู่ใช่ไหมครับแล้วก็ อะไรไม่รู้แล้วสักพักหนึ่งเราลงมาเก็บของทานข้าวอะไรข้างล่างที่จะขึ้นรถไปทำงานเนี่ยเขาลงมาส่งเขาบอกเขาลงมาส่งนะ
ลุกมาส่ง
ใช่ลุกมาส่ง
เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึก
วันนั้นแบบทำงานเต็มที่เลยไหมคะยิ่งกว่าวันอื่น
งั้นกลับบ้านเร็วเลยครับ
เอ
กลับบ้านเร็วเลยก็
อ อ่ะตอนนั้นคือแก้มบุ๋มตั้งใจลงมาส่งหรือว่าแค่
มันตื่นเอง
หนูว่าจะลงมากินกาแฟก็เลยแวะลงไปส่งอีกนิดนึง
เออเออเออ
เออ
ฟังแล้วปลื้มไหมคะ
ฟังแล้วปลื้มครับ
จริงๆพอมาอยู่ด้วยกันมันมีข้อตกลงอะไรยังไงบ้างไหมว่าต้องหอมแก้มกันก่อนนอนหรือว่าต้องบอกฝันดีหรือว่าอะไรยังไง
ผมว่ามันกลายเป็นว่าผมมาอยู่คนเดียวมาตลอด10 ปีที่ผ่านมาแล้วในความรู้สึกผมมันทำให้ชีวิต มีอะไรทำมากขึ้นที่แบบวุ่นวายทุกวันนะวุ่นวายจริงๆนะครับ
แต่พี่พีไม่ได้ทำอะไรเลย พี่พีไม่ได้ทำอะไรเลยหนูเดินเก็บบ้าน
แล้วบ้านผมอ่ะ เดินเก็บบ้านไม่ใช่คำว่าเดินเก็บบ้าน
ฮะ หนูเดินเก็บนู่นเก็บนี่เก็บบ้าน
ไม่กลับไปจะทะเลาะกันไหมเนี่ย
ไม่
ไม่ครับแต่ตั้งแต่อยู่ด้วยกันมายังไม่ทะเลาะกันเลยก็อยู่
เออเออ
พี่พีอยู่มากี่วัน
ก็ครึ่งเดือนนะคะ ก็จริงๆก็ไม่หนูไม่ได้เก็บบ้านหนูเอาของมาไว้ในบ้านเขาเพิ่ม
แต่หนูขนกลับ
โอเคครับโอเคครับ
เออ
คือหนูว่าขนของไปขายบ้านเขา
เอาละค่ะเริ่มแล้วค่ะ
อ่ะ
แล้วหนูก็ขนของกลับไปบ้านหนู
กลับมาที่นี่นะ
เออ
ใช่แล้วเวลาใช่
สายสี่ แล้วบ้านเขาอยู่รามอินทรานะ
ไม่ใช่บ้านเขาว่าอยู่สาย
ขา
ค่ะ
สุขา
สาม
ไทยสามแล้ว
อ่ะ
หนูว่าขนจากสายสามคือขนจากสุขาสามไปสายสามขนสาย
บ้านเราอยู่
อ่ะ
สามกลับมาสุขาสามเพื่อแพ็คส่งของลูกค้า
อ่ะ อ่า
ไม่ให้บ้านเขารกเลยนะ
อ่า
ให้บ้านเรารกคนเดียวพอ
เออ
ใช่ก็ยังมีแบบไปไปมามาอะไรอย่างนี้ครับ
อ่า
จริงๆ มันชินหรือยังอะครับว่าสามีภรรยาชินหรือยัง
เรียกครับ
ไม่ค่ะ ใกล้แล้วค่ะอีกนิดนึง
เนี่ย happy ไหม
มันเขินไหมเรียก
มันติดตรงไหนมันติดตรงไหน
ครับ
มันติดตรงไหน
มันติดที่สถานะมันเพิ่งเปลี่ยนแป๊บนึงให้หนูทำใจแป๊บนึง
มันเขินไหมเรียกว่านี่สามีหนูอะไรเงี้ย
มันยังไม่ชินอ่ะพี่พีนุ้ย
เรียกยังครับ
แป๊บนึง
เดี๋ยวเขาก็หาว่าหนูนี่ อุตส่าห์อดทนอยู่ มีสติเยอะๆค่ะ
แต่อย่างพี่พีทแบ่งหน้าที่ไงพอเสร็จจากโรงพยาบาลก็ต้องกลับมาไลฟ์ขายของอีก
ไม่คือจริงๆอะครับก่อนหน้านี้ผมก็แค่เปลี่ยนสถานที่ต้องบอกอย่างนี้ว่าก่อนหน้านี้ก็คือไปบ้านน้องเขาถ้าใครเห็นนะครับแล้วเราก็ขับกลับบ้านเราตอนนี้สิ่งที่ดีขึ้นก็คือกลับไปบ้านเจอเขาเลย ทำงานเสร็จก็นอนขึ้นนอนด้วยกัน ซึ่งมันดีขึ้นหมายถึงคุณภาพชีวิตดีขึ้นครับ
อืม อืม อืมแต่ว่าเราได้ไลฟ์ตีหนึ่งตีสองตีสามนะกับการขายยกทรงของเรา เราต้องทำอย่างขนาดนั้น ยังไงพี่พีทแรงบันดาลใจคือยังไง
หมายถึงว่าที่ไลฟ์ตีหนึ่งตีสองตีสามถูกไหมครับ
อ่า
ผมว่าจริงๆมันเป็นกิจกรรมที่สนุกแล้วคือพอดีน้องเขามีตารางงานแน่นมากต้องบอกอย่างนี้ครับว่าก็แน่นทุกวันทีเนี้ยผมว่าก็พยายามไปเป็นส่วนหนึ่งแบบที่เคยบอกคือถ้าเราไม่ทำมันก็จะดูเหมือนกับ คือมาถึงที่บ้านขึ้นห้องนอนอย่างนี้เราก็ทำงานเสร็จแล้วเข้าห้องนอนอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง มันก็ไม่ได้มีเวลาร่วมกันนะครับแล้วผมคิดว่ากิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมที่สนุกนะเราก็เลย
และได้เงินค่ะ
อ่า
ทำด้วยกันอะไร
อ่า
เป็นกิจกรรมที่สนุกและได้เงิน
อ่าอย่างตอนลูกค้าเขาบีบมาเขาจะเป็นต้องให้ present ขนาดนั้นเลยไหม
กับการขายเสื้อใน
ไหนอ่ะ
ที่ใส่ชุดดำอ่ะที่พี่พีใส่โชว์อ่ะ
อันไหนครับ หา อันไหนนะครับ
พี่ใส่ชุดในเสื้อในตอนไหนอ่ะ
ยังเลยนะครับ
ที่สีดำที่
เออที่มีผ้าเออ
เปิดที่แหวก ที่เป็นหลายๆคนอ่ะที่มีแน็กมี
ที่มีผู้ชายหลายๆคนมาเต้นรวมกันด้วยอ่ะ
พี่พี
มี
อ๋อ
ใส่ด้วยเหรอ
ซัน
ไม่ได้ใส่ครับพอดีไม่ได้ใส่แต่ว่าเข้าใจคือมันเป็นเหมือนกับการไลฟ์รวมของเขาเนาะว่ามันมีหลายๆผลิตภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าทางทีมก็น่ารักทางทีมน้องแน็กเนี่ยครับก็คือมีอะไรที่เขาคิดว่าเหมือนแบบเราติดสัญญาหรือว่าเราเป็นพรีเซนเตอร์อยู่หรืออะไรที่ไม่เหมาะเราก็จะให้เราออกจากกล้องก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืมเขินไหมกับการขาย
โดย เขินไหมกับการเริ่มชินละผมว่าเริ่มชินแล้วนะแต่ว่าก็ยังไม่ถึงขนาดที่แบบร้องเพลงเต้นได้อะไรอย่างนี้แต่ว่าก็เริ่มชินครับ
แล้วถ้าสินค้าแปลกกว่านี้เราจะรับไหวไหมครับพี่พีทหรือว่าตามใจบอสบุ๋ม
มันมีแปลกกว่านี้ด้วยเหรอครับ มัน
มีเยอะแยะพี่พี
เออ
เหรอครับแต่ว่าจริงๆอะไรที่ ผมว่า อะไรที่ทำแล้วเขา happy อ่ะผมก็ทำด้วยได้ครับ
เออ บุ๋มโอเคไหมที่ไว้ใจให้เขา คุมไลฟ์คนเดียวแบบว่าพอแก๊งผู้ชายมาก็ไลฟ์กันคุยกัน
ไว้ใจค่ะปล่อยเลยค่ะแต่ถ้าเกิดเวลาขายของแล้วเขาพูดช้าหนูไม่ไว้ใจ
เออ
ช้าเกินอ่ะ
เอายอดไม่ขึ้นเหรอ
มันพูดกว่าจะอธิบายอันนึงอันนี้นะคะมันเป็น มันไม่ทันนะ
เออ
แค่นั้นแต่ที่เหลือโอเคค่ะชิว
เออ อ่ะขออีกเรื่องหนึ่ง
อ่ะบุมค่ะขออีกทีนึงนะเรื่องที่แบบว่ามีแบบคนเข้าใจผิดว่าเป็นคู่เราอักษรคำใบ้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าแต่งงานเออ
สามีมีอะไรนะสามีจัดงานแต่งอลังแต่ว่าภรรยายังไม่ได้สินสอดอะไรอย่างงี้
อืมแล้วก็สามีมี
สามีนางร้ายอะไรอย่างเงี้ยคนโยงเป็นคู่เราแล้วก็
หญิงอื่นอีกช้ำใจ
คนโยงเป็นคู่เราค่ะยังไงเอ่ย
ยังรักกันดีครับก็ยังรักกันดีทุกอย่างก็ยังมีความสุขกับชีวิตทุกวัน
ซ้อมสองใจ
อาจจะร้องแล้วเหรอยังไม่ได้กดกล้องเลย
ยัง ไม่ใช่หนูค่ะหนูยังโอเคอยู่
อ่ะอย่างเรามีประเด็นตรงที่ว่าสินสอด
ยังไม่ได้
เจ้าสาวยังได้ไม่ครบ
ก็จริงๆอ่ะสินสอดคืออะไรที่เป็นทรัพย์สินทุกอย่างอ่ะส่งมอบไปหมดแล้วนะครับเครื่องเพชรทองคำแบบที่ทุกคนเห็นเนาะ
แต่ของเรายืนยันใช่ไหมคะ
อืมอืม
ใช่อยู่ในเซฟ
ร
ที่ไหนก็ไม่รู้สักแห่งหนึ่งบนโลกใบนี้
ถบ้าน เอาไปไว้หมดแล้วครับแล้วก็
เดี๋ยวโจรเข้าบ้าน
ฮะ
เดี๋ยวโจรเข้าบ้าน
แต่เราไม่ได้ระบุไงว่าอยู่ที่ไหนสักแห่งในโลกนี้
เอ้ารู้หมดเลยเดี๋ยวย้ายที่ก่อน
เออ
เออ
ก็จริงๆ
จริงๆมันซีเรียสไหมอยู่ดีพอแต่งไปปุ๊บยังไม่ได้ผ่านกี่เดือนมันก็มีข่าวลืออะไรอย่างเงี้ย
เขาผมเหรอครับ
ไม่คนก็โยงมาเป็นคู่เราอะไรอย่างเงี้ย
คู่เรา
โยงเป็นคู่เราแล้วเหรอ ก็
พี่มีกิ๊กหรือเปล่าคะ
ทำตาดุด้วย
อ่ะพี่ตอบค่ะ
หรือว่า จะใช่
ฮะ
หรือว่าจะใช่
ไม่หนูค่ะไม่อย่างนี้ครับผมอะมีความรู้สึกว่า ไม่คือไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยอ่านข่าวอะไรที่เป็นคำย่อหรืออะไรก็ตามแต่ว่าถ้าให้บอกสถานะตอนนี้ก็คือมีความสุขดีคิดว่ามีความสุขมากขึ้นที่ได้ย้ายมาอยู่ด้วยกันเนาะแล้วก็ผมว่าอะไรที่เป็นสิ่งที่ต้องทำในฐานะ สามีภรรยา จริงๆผมว่าผมทำได้ครบก็พยายามทำให้ดีที่สุดในหน้าที่ที่ได้รับในบทบาทใหม่อันนี้แล้วกันครับ
อืม อ่ะแล้วบุ๋มแล้วรู้สึกไงบ้างมีข่าวนี้ออกมา
อืม
หนูไม่ได้อ่านเลยค่ะเพราะว่าทุกวันนี้หนูก็มองทำตัวเหมือนคนแบบติดหนี้อะไรก็ไม่รู้ว่างงก็คือแบบอยากหาเงินอยาก ทำนู่นทำนี่อยากมีความสุขกับการทำงานอะไรอย่างเงี้ยจริงๆหนูไม่ได้อ่านข่าวเลยจริงๆก็อยากรู้เหมือนกันว่าใคร ก็อยากเผือกเหมือนกันตอนเนี้ย
เออ เออเพราะอะไรเขาบอกว่าเราไร้ของเหมือนเราร้อนเงิน
โอ้หนูก็ว่าตัวเองเหมือนกันเพราะตอนเนี้ยบางทีก็ไลฟ์จนรู้สึกว่าแล้วความสุขจริงๆเราอยู่ไหนในเมื่อเราหาเงินมาแล้วเราก็ไปซื้อของแต่เรายังไม่มีโอกาสได้เล่นของเล่นที่เราอยากเล่นหรือว่าเอาของที่เราซื้อมาใช้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าเราทำงานเยอะเกินไปก็ยังแอบคิดอยู่
อืม
ก็เลยยังไม่อาจจะไปโฟกัสเรื่องนู้น แต่ก็ไม่ได้ยังไม่ได้ร้อนเงินแต่ร้อนเงินเดี๋ยวมาของานเพิ่ม
นี่ไงขอข้างๆดีกว่าง่ายกว่าของาน
ขอตั้งหน่อยค่ะอย่างเงี้ยเหรอไม่ได้
<laughs> โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ